กลับมาชมกันต่อครับใครที่ดูรายการอยู่ผมว่าต้องมีกำลังใจแน่นอนเพราะนี่คือร้านขายขนมจีนที่สร้างยอดขายได้มากกว่าหนึ่งล้านบาทต่อเดือนเขาทำได้อย่างไรต้องตามดูให้จบเพราะคุณผู้ชมเองก็สามารถทำได้ครับ
อันนี้เป็นขนมจีนหมูสับทอดนะคะ
โอ้โห มีเมนูขนมจีนอื่นจริงๆด้วยครับขนมจีนหมูสับทอดซึ่งนอกจากขนมจีนน้ำพริกน้ำยาต่างๆแล้วที่นี่เขายังมีขนมจีนหน้าหมูอีกด้วยที่มีรสชาติซอสให้เลือกอร่อยถึงสี่รสชาติด้วยกันนั่นก็คือขนมจีนหน้าหมูซอสพะแนงขนมจีนหน้าหมูซอสมะเขือเทศขนมจีนหน้าหมูซอสเห็ดหอมและขนมจีนหน้าหมูซอสซามูไรญี่ปุ่น <laughs> แถมเส้นของขนมจีนหน้าหมูยังเป็นเส้นใหญ่อีกด้วยมีราคาจานละเพียงแค่สามสิบบาทเท่านั้นเองครับ
ตัวเส้นเนี่ยถึงแม้ว่าทำใหญ่ขึ้นมาก็เป็นรสชาติของขนมจีนใช่ไหม
ครับสดเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
อ๋อก็เป็นรสชาติแบบขนมจีนนี่แหละแต่ว่าเป็นเป็นแบบเป็นแบบสด
เท่านั้นยังไม่พอพี่ติ๋วแกมีไอเดียที่ไม่เหมือนใครยังมีขนมจีนผัดเนยกับสเต็กอีกด้วย
คุณหมิวก็จะชิมเรื่องของตัว เออนี่นี่แล้วแต่รสชาติคนชอบ
นะครับ
อ้าวชอบชอบชอบ
คือทำขนมจีนมาเนี่ยยังไม่เคยเจอเส้นใหญ่เหมือนเส้นสปาเกตตี้เลย
โอ้
ถือว่าเป็นอีกสูตรหนึ่งที่น่าสนใจ
แม่ตาบอกเขากับมึงมีชมมึงเหมือนกันนะเนี่ย ลุกมาเนี่ย
นี่เหมือนเส้นเหมือนกับของญี่ปุ่นเหมือนเส้นอุด้งแต่ว่าอร่อยกว่าอุด้งอุด้งมันจะมีความเขาเรียกความหยาบของแป้งอันนี้มันแบบ
ดูเออเจ้าของ
ไม่ต้องคืนเลยนะครับเด็กกินไม่ได้ไม่รับคืน
อันนี้ออกเป็นฝรั่งหน่อย
ผมว่ามันเป็นเหมือนกลยุทธ์แตกต่างของการตลาดทั่วไปที่ เราทำกันอยู่ของพี่เขาแตกต่างกว่าก็คือจุดเด่นตรงนี้ของผลิตภัณฑ์
คือร้านเราเป็นร้านขนมจีนไงเราอยากให้มีขนมจีนในจานอาหารทุกๆจานที่คุณไปทานสเต็กที่อื่นไม่มีหรอกถ้าคุณอยากทานขนมจีนผัดเนยกับสเต็กคุณต้องมาร้านเราเท่านั้น
<laughs> เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับสมชื่อขนมจีนเทวดาจริงๆเพราะนี่คือขนมจีนผัดเนยกับสเต็กต่างๆที่เป็นการนำขนมจีนมาผัดกับเนยให้เป็นเครื่องเคียงสุดอร่อยทานคู่กับสเต็กอย่างร้อนๆอร่อยเหาะแบบสุดๆซึ่งหากินที่ไหนไม่ได้นอกจากที่ร้านขนมจีนเทวดาแห่งนี้เท่านั้น
โดยทั่วไปแล้วเขาสั่งเจ้าหมูที่เป็นชิ้นใหญ่ๆเนี่ยนะสามสิบบาทกับขนมจีนน้ำยานี่ยี่สิบเก้าบาทอะไรขายได้มากกว่ากัน
จริงๆแล้วเนี่ย
คนที่สั่งยอดไหนมากกว่ากัน
ส่วนใหญ่และขนมจีนน้ำยาจะขายดี ด้วยความที่เป็นเป็น original มั้งครับเป็นอะไรที่เป็นพื้น
ความคุ้นเคยความคุ้นเคย
ที่คนเคยมาทานเนี่ยแต่ว่าตัวที่เราเพิ่มเมนูเข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นอีกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของขนมจีนตรงนี้ก็ยังไม่เยอะมาก
สามสิบบาท
พอดีอ่านเอกสารที่มาทำไมมีพวกส้มตำลาบด้วยอะ
จริงๆแล้วเนี่ยเมนูในร้านนะครับเรามีทั้งส้มตำมีไก่ย่าง
อ๋อแปลว่ามีมีเมนูอื่นเคียงมาด้วยเหรอ
เราเองนะครับแล้วก็จะมี ผักสลัดพวกผักปลอดสารพิษน้ำผลไม้ปั่น
อ๋อมีสลัดต่างหากด้วย
จริงๆที่มีขึ้นมาเนี่ยหนึ่งหนึ่งแรกสุดนะครับคือคือผมมองว่าอย่างเช่นผมทำไก่ย่างขึ้นมาเนี่ยนะครับเป็นไก่ย่างภูทองคำ
ไก่ย่างมีไหม
มีครับเป็นไก่ย่างสมุนไพรซึ่งจริงๆผมไม่ได้ใช้คำว่าไก่ย่างเทวดา
อืม
ผมแยกออกมาเลยว่าเป็นไก่ย่างภูทองคำนะครับ
ไก่ย่างภูทองคำ
ภูทองคำ
ภูทองคำภูเขาครับ
ภูหรือภู
ภูเขาภูเขา
ทองคำแล้วทำไมเทวดาหายไปไหนอ่ะ
คือจริงๆแล้วเนี่ยผมทำธุรกิจตัวนี้เพิ่มขึ้นมาเนี่ยเพียงแค่ต้องการแยกแยกผลิตแยกธุรกิจออกมา
แยกตัวเองจากพี่สาว
ไม่ใช่ฮะคือเราทำตรงนี้ผมมองว่าคือผมต้องการลดความเสี่ยงในการทำธุรกิจ
แต่ตอนนี้ขายเคียงคู่กันไปหมดเลยใช่ไหม
แต่เราแยกคนละร้านนะครับไม่ได้อยู่รวมกัน
อ๋อแยกแยกร้าน
คืออยู่อยู่ร้านติดกันออกไป
อ๋อให้เห็นชัดเลย
ครับเป็นร้าน
อ๋อคุณจะกินขนมจีนคุณก็มากินที่นี่
ครับ
ถ้าคุณจะมากินไอ้ส้มตำไก่ย่างคุณมากินตรงนี้แต่ว่าอยู่ติดกัน
อยู่ในบริเวณเดียวกัน
เราแยกเป็นโซนๆให้ลูกค้าเห็นชัดเจนว่าโซนไหนขายอะไร
นี่คือเมนู
ที่เราที่เราทำก็เพราะว่าเราไม่อยากจะให้ใช้ชื่อเดียวนะครับผมต้องการตั้งเป็นไก่ย่างภูทองคำขึ้นไปเลย
ผมรู้แล้วครับว่าทำไมถึงได้เดือนละล้านแบบนี้เพราะนอกจากจะขายขนมจีนเป็นหลักแล้วที่นี่เขายังมีไก่ย่างสมุนไพรที่ใช้ชื่อว่าไก่ย่างภูทองคำอีกด้วยแม่มันช่างน่าทานจริงๆครับและเมื่อมีไก่ย่างแน่นอนครับว่าต้องมีส้มตำไว้คอยให้บริการลูกค้าอีกหนึ่งเมนูมาจากอีสานบ้านเราแกข้ามไปฝั่งตะวันตกกับเมนูสเต็กอีกด้วยครับด้วยความหลากหลายแบบนี้นี่เองที่ทำให้ลูกค้าติดอกติดใจสร้างยอดขายได้ถึงเดือนละหนึ่งล้านบาทเลยล่ะครับ
แล้วเส้นที่เราทำทุกวันนี้เนี่ยมีใครลอกเลียนแบบได้ไหมครับหรือเป็นสูตรเฉพาะ
อ๋อสูตรอย่างนี้ใครทำได้ไหม
คือขนมจีนน่ะก็เหมือนมองมองมองใกล้ๆก็คือเหมือนเส้นก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ อยู่ที่ว่าใครทำเส้นให้เหนียวให้นุ่มให้โดนใจคนกินมากกว่ากัน
แปลว่าความนุ่มนี่จะไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือน
นี่มีสูตรนุ่มต่างหากส่วนตัวเหรอ
คือมันเป็นเทคนิคว่าเราจะรู้พอทำไปมีประสบการณ์ว่า อาจจะต้องใช้น้ำเดือดขนาดนี้นะเส้นจะนุ่มเท่านี้คุณใส่แป้งเบอร์หนึ่งเข้าไปมันจะแข็งนะคุณใส่แป้งเบอร์สี่เพิ่มเข้าไปมันจะนุ่มนะคือมันเป็นมันเป็นเคล็ดลับของแต่ละร้านนะคะก็เหมือนก๋วยเตี๋ยวมีหลายยี่ห้อบะหมี่สำเร็จรูปก็หลายยี่ห้อถามว่าใช้เครื่องจักรได้ไหมเราใช้ได้แต่เราไม่ใช้
แล้วรสชาติเกี่ยวไหมไอ้นี้หรือไม่เกี่ยวหรอกหลักๆก็คือการผสมแป้ง
ค่ะหลักๆคือการผสมแป้ง
อันนี้อันนี้ไม่ได้ไม่ได้ถึงเป็นเป็นเป็นเรื่องสำคัญ
ไม่ค่ะ
แต่ตัวนี้ก็คือทำให้ให้เห็น
ครับ
ลูกค้าประจำหรือว่ามีแบบว่าคนที่มากินขาประจำเยอะไหมคะ
เรามีลูกค้าประจำอยู่ผมว่าน่าจะเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
โอ้โห เขามาเพราะว่าเขาติดเงินแล้วยังไม่ไม่ไม่หมดหรือว่าเขา
อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หายไปไหนครับ
ร้านที่ตั้งอยู่พระรามสองเนี่ยนะครับเป็นสายที่ออกเมือง ก็จะมีกลุ่มลูกค้าที่เขามาเติมน้ำมันแล้วแวะกินแล้วก็ไปใต้มาแวะกินบ้าง
กันเจ้าเดิม
ครับแต่ว่ากลุ่มที่เป็นลูกค้าประจำคือกลุ่มที่อยู่ในโซนของพระรามสองซะส่วนใหญ่ที่ทำงานออฟฟิศบ้างอะไรบ้างอะไรคนทำงานครอบครัวแถวๆนั้น
เขามากินเพราะอะไรครับ
จริงๆแล้วเนี่ยผมผม
ใกล้
อร่อยค่ะ
อร่อย
น่าจะรวมทุกอย่าง
อร่อยก็ ผมก็เห็นขนมจีนหลายที่ก็อร่อย
เราเน้นขนมจีนบีบบีบเส้นสดจริงๆทำสดจริงๆเลยนะครับที่เน้นเลยนะครับ
ถ้าคนอื่นสดความเด่นก็หมด
เราก็จะมาตามในเรื่องของเมนูที่เราปรับขึ้นไปเรื่อยๆเรา
คนอื่นก็
สดและสด
พัฒนา
ปรับได้เหมือนกัน
และเมนูที่หลากหลาย
อะไรนะครับ
คนอื่นก็ปรับได้คือความได้เปรียบที่คุณมีเนี่ยคืออะไร
ครับ
เราจะพยายามทำเมนูใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆซึ่งเราขายมาเนี่ยเป็นเวลาแรกๆครั้งแรกที่เราขายก็คือมีขนมขนมจีนน้ำยา
คุณรู้ได้ไงว่าที่เพิ่มมาเนี่ยจะขายได้หรือถูกใจคนทั้งหมดและคุณมีการตัดเมนูเก่าทิ้งไหมเมื่อเวลาคุณเพิ่ม
นั่นไงครับผมเองก็อยากรู้ว่าเมนูเยอะขนาดเนี้ยเจ้ารู้ได้อย่างไรว่าจะถูกใจลูกค้าทั้งหมด
คือวิธีการขายนะครับเราจะเวลาเก็บตังค์เนี่ย มันจะมีบิลอยู่บิลที่บอกว่าอาหารสิ่งไหนขายอะไรบ้างจากเครื่องคอมพิวเตอร์ครับเมนูบางตัวที่เราเคยขายแล้วเราก็ตัดออก
เช่น
ประมาณนี้
ขนมจีนต้มข่าไก่ เราเคยทำค่ะคือ
ไม่อร่อย ไม่อร่อย
ขายแต่ยอดขายไม่ดีค่ะอาจารย์ยอดขายไม่ดีเราก็จะตัดเมนูออก
เราเคยถามไหมครับว่าอะไรเป็นจุดที่ทำให้ลูกค้าเก่าเรากลับมา
จุดเด่นคืออาหารเรามีครบแล้วก็มีหลากหลายหลากหลายแล้วแต่ละเมนูเนี่ยสามารถ ทานได้ทุกๆทุกๆวัยอะค่ะ
แต่คุณแต่คุณตั้งชื่อว่าขนมจีนเทวดา
ค่ะ
คือเวลาทำมาร้านอะไรสักอย่างคนมันจะมากินถึงว่าหมูทอดเจ๊จงเงี้ยจะมากินน้ำพริกหนุ่มมันมันแถมไงชื่อคุณบังคับว่าเป็นขนมจีนเทวดา
ใช่ครับแต่ยอดขายตอนนี้เราเนี่ยขนมจีนอย่างเดียวเนี่ยเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับของของอย่างอื่นเลยนะครับ
อืมอืมอืม ผมก็เลยถามว่าคุณขายอะไรกันแน่
ครับ
อือหือถามตรงประเด็นครับผมก็นึกว่าขายแต่ขนมจีนอย่างเดียวที่ไหนได้มีเมนูต่างๆเพียบเลยครับ
คือขนมจีนเป็นหลักอยู่แล้วที่ที่ผมทำพวกนี้เพราะว่าผมมองว่าถ้าเมื่อไหร่ตลาดตรงนี้มาผมก็ทำไก่ไปตลาดสุขภาพมาผมก็มีตัวนี้อยู่ในมืออยู่แล้วผมก็สามารถเปิดร้านผักปลอดสารพิษ
คุณจะโฟกัสหรือคุณจะพยายามขายความหลากหลาย
เราเราพัฒนาขนมจีนเป็นหลักอยู่แล้วครับแต่เพียงแค่ผมเพิ่ม
เพราะว่าถ้าคุณทำแบบนั้นเนี่ยขนมจีนคุณเทวดาจริงๆเนี่ยคุณก็ขยายสาขาแล้วก็ทำขนมจีนไปเพราะคุณมีโครงการอยู่แล้ว
channel ขึ้นมา ครับ
ถ้าคุณคิดว่า ขนมจีนของขนมจีนของคุณเนี่ยคือจุดขายเนี่ยทำไมแล้วคุณมีครัวกลางอยู่ครัวกลางนี่คือผลิตไอ้น้ำยาป่าอะไรบาบาเนี่ยนะฮะบลาบลาบลาเนี่ยนะฮะคุณก็ขยายสาขาไปโดยขนมจีนเป็นหลักสิ
ขาโหดมองว่าควรโฟกัสไปที่ขนมจีนมากกว่าเพราะมีครัวกลางในการควบคุมคุณภาพอยู่แล้วมาดูสรุปปัจจัยสู่ความสำเร็จของธุรกิจขนมจีนกันครับอันดับแรกต้องยกให้กับเส้นขนมจีนที่บีบกันสดๆใหม่ๆทุกวันต่อมาก็คือวิสัยทัศน์ในการเลือกทำเลที่ตั้งร้านให้อยู่ในปั๊มน้ำมันที่มีผู้คนแวะเวียนเข้าออกจำนวนมากอีกทั้งยังมีเมนูหลากหลายแถมมีราคาที่ถูกอีกด้วยครับ
มียอดขายเดือนหนึ่งนี่ล้านสองนะครับคุณจะเติบโตไปยังไงครับ
ก็เราจะเติบโตไปอีกหนึ่งเท่าตัวครับ
เป็นสองล้านสี่
ครับ
โอ้โหเพิ่มยอดขายเป็นอีกหนึ่งเท่าตัวแบบนี้ผมว่าพี่ติ๋วและพี่ทูลเนี่ยเขาต้องมีกลยุทธ์เด็ดๆเพื่อพิชิตเป้าหมายในครั้งนี้อย่างแน่นอนครับ
เราจะเพิ่มเมนู ขนมจีนเพื่อสุขภาพ สุขภาพนี่คือเราจะใช้กะทิธัญพืช
อ๋อแล้วแต่จะชอบเลือกแบบไหน
ครับซึ่งกะทิตัวที่ที่นำมาใช้เนี่ยจะเป็นกะทิที่คอเลสเตอรอลต่ำ
อืม
แล้วก็จะมีเมนูขนมจีนไทยแซ่บ
ไอ้ไทยแซ่บคืออะไร
ไทยแซ่บก็คือเราจะมีเมนูตัวแรกคือเป็นเมนูขนมจีนผัดไทย
โอ้โห น้องขนมจีนนี่ไปกันใหญ่แล้ว ขนมจีนจะกลายร่างเป็นผัดไทย
ค่ะ
และอะไรอีกอัน
อ่าเป็นขนมจีน
ผัดขี้เมาไก่
ผัดขี้เมาไก่
โอ้โห นี่พี่เขาคิดจะเพิ่มเมนูอีกหรือครับ มันยังเยอะไม่พอเหรอครับพี่
ลูกค้ามากินคุณเพราะอะไร
คือคือตอนที่ที่หนูทำหนูทำครั้งแรกก็ให้ลูกค้าแบบอย่างคนสูงอายุมาอย่างเงี้ยทานบอกว่าไม่อยากทานกะทินะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ต้องกินบอกเขาไปหา
ค่ะ เราบอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวครั้งหน้ามาไหมหนูจะมีทดลองทำกะทิธัญพืชให้ทานเขาบอกท่านจะเสาร์เขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์หน้ามาเราทำไว้เขาจะมาหรือไม่มาเราไม่ทราบ
อืม
แต่เขามาเราจะมีให้เขาทานได้เลยค่ะ
คือคือก็ยังไม่รู้เลยว่าลูกค้าจะมีมากขนาดไหน แต่เราก็ทำออกมาแล้ว
คือตอนนี้เราอยู่อยู่ระหว่างทดลองให้ลูกค้าชิมค่ะ
อืม
เรายังไม่ได้ทำออกมาจำหน่าย
ผมก็เลยถามว่าตลาดใหญ่ขนาดไหน สมควรไหม
คนจะมี
ที่ว่าจะต้อง
ลูกค้าขนาดไหนถึงจะต้องลงลงทุนขนาดนี้
เพื่อคนกลุ่มไม่ใหญ่
ประเด็นนี้น่าสนใจครับ ว่าตลาดคนรักสุขภาพมันใหญ่พอที่จะต้องทำเมนูรองรับกันเลยหรือครับเนี่ย
กลุ่มคนแก่คนสูงอายุหรือกลุ่มอะไรพวกนี้ถึงอาจจะไม่มาก แต่ผมมองว่าเนื่องจากว่าต้นทุนผลิตเนี่ยเราไม่เยอะ
มันจะเป็นกลยุทธ์หรือมันเป็นแค่ทางเลือกคะ มันเป็นทางเลือกว่าเออมันมันแต่มันไม่ได้เป็นแบบว่าอุ้ยจะสร้างยอดขึ้นมาได้เท่าตัวหนึ่ง
ครับ คือ
It's a point
It's a jam thank you
คือคือจริงๆแล้วนะครับ คือมันเป็นมันเป็นแค่การกลยุทธ์เพียงแค่หนึ่งส่วน ในการเพิ่มยอดขายในส่วนของการเพิ่มเมนูครับ ซึ่งเราจะมีเพิ่มขึ้นมาทั้งหมดในสามเมนูครับที่อีกกลุ่มหนึ่ง
ท็อป กำลังบอกว่า
มันเป็นทางเลือก
กลยุทธ์แรกไม่ตอบโจทย์เพราะไม่ใช่กลยุทธ์
ค่ะ
Is clear
อืม กรรมการของเราเนี่ยเห็นพ้องต้องกันครับว่า เมนูแรกอาจไม่จำเป็นจริง ๆ ก็ได้ครับ งั้นไปดูอีกสองเมนูที่เหลือครับ ว่าจะกอบกู้สถานการณ์ได้หรือไม่กับขนมจีนผัดขี้เมาแหม่หน้าตามาดูน่ารับประทานผมว่ามีหวังครับ
เมนูต่อไปคืออะไรครับ
ผัดไทยค่ะ
ผัดไทยแต่ว่าเป็นเส้นขนมจีน
เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ ที่นำเส้นขนมจีนไปผัดเป็นผัดไทยแบบนี้ แต่หน้าตาก็ดูน่าอร่อยสุดๆนะครับ ว่าแล้วเราลองมาชิมกันเลยดีกว่า
ทานเผ็ดไหมคุณท็อปทานได้
เส้น
ทานได้
อร่อยที่เส้น
อ๋อ นี่คือเอาผัดไทยนำ
เอาผัดไทยนำเนี่ยอร่อยมาก
อันนี้
ได้ไหมฮะได้ไหมฮะ
เอาเส้นขนมจีนนำ
เพราะว่าตัวเส้นหรือเปล่าความสดของเส้นหรือเปล่า
เดี๋ยวว่าเส้นอร่อยมันเลย
อ๋อ นี่แสดงว่าเส้นเส้นของเขาก็เป็นเส้นตัว character เหมือนกันนะเนี่ย
กรรมการบอกอร่อยครับ แต่ปัญหามันอยู่ที่สองคนนี้ต่างหากล่ะครับ
คนใต้ทั้งคู่เลยนะฮะทางนี้ดูด้วยว่า
พัทลุงว่าไงครับ
อ่ะคนที่หนึ่งชอบไม่ชอบ
ก็ชอบนะครับเพราะว่ารสชาติมันแตกไปอีกอย่างหนึ่ง
แตกไปอย่างหนึ่ง
ครับผม
อ่าโอเคทางที่ชอบทางนี้
สำหรับผมไม่ผ่านครับไม่ผ่านครับ
เล่นพูดตรงๆกันแบบนี้ ผมละอยากรู้จริงๆ ว่าพี่เขาเนี่ยกินอะไรแล้วบอกว่าอร่อยบ้างไหมครับ
ช่วงตามติดธุรกิจ SME ตามติดธุรกิจ SME ในวันนี้ เราจะไปติดตามธุรกิจร้านขนม ที่ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะเป็นร้านขายของฝากอีกแห่งหนึ่งของเมืองปากน้ำโพ นั่นก็คือร้านปุยฝ้ายสวรรค์นั่นเองครับ
อันแรกที่คณะกรรมการแนะนำเราก็คือว่าให้เราเน้นหนักไปที่ตัวปุยฝ้ายสวรรค์และซากุระ แล้วก็ทำการตลาดแล้วก็ขยายตัวนี้ก็ประสบผลสำเร็จมากขึ้น เป็นที่รู้จักมากขึ้นนะครับ
นอกจากจะพัฒนาขนมที่ขายภายในร้านแล้ว ยังพัฒนาในเรื่องของขนมสำหรับจัดเลี้ยงควบคู่กันไปด้วย จนสามารถขยายตลาดไปยังจังหวัดใกล้เคียงได้อีกหลายจังหวัดเลยทีเดียว และในวันนี้ปุยฝ้ายสวรรค์ก็ได้การรับรองจากหอการค้าจังหวัดนครสวรรค์ให้เป็นอีกหนึ่งร้านของฝากประจำจังหวัดนครสวรรค์ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ปุยฝ้ายสวรรค์ของฝากคุณภาพจากนครสวรรค์ครับ ขอบคุณครับ